ปฐมพยาบาล เฮ้ยต้องรีบออกจากที่นี่ผ้าพันแผล ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นช่วยกันด้วย หาย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ย แล้วก็จะมีโซนโรงงานอยู่ตรงนั้นพี่อยู่ทักโรงงานในนั้นแหละ
โอเคผมรับทราบแล้วพี่รับทราบแล้วรับทราบแล้วรับทราบแล้วโอเค
เออสี่ช่องเท่านั้นพวกเราจะต้องเจอกันได้
พี่พี่ฟังเสียงไว้นะ
รับทราบพี่จะพี่อยู่ใกล้ถนนที่สุด ขอความหวังอยู่ต้อง รอยสักกลางหลังนั่นคืออะไรเหรอ
โทษครับ naklas มึงจะตะโกนนำหาอะไรครับ หูแตกแล้วครับ
<laughs> เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม จริงๆเราเป็นโจรก็ได้นะเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งคนอื่นนะติดลบหกแต้มอ๋อแสดงว่าเราต้องเอาเอา
เออ
เอาโรคร้ายมาด้วยหกหกโรคนะ
เต็นท์นี่มันต้องใช้ความรู้เลยพี่เต็นท์แม่งกางไม่เป็นอีกไอสัตว์
ขออนุญาตสาวๆด้วยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะ
เออมันต้องถืออยู่ในมือวะแล้วก็จะตามกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ครับยิงปืนแม่นบรรจุกระสุนเร็วเล็งไวคล่องไวแข็งตัวพละกำลังแข็งตัวเฮ้ยหรือว่าผมเป็นจะเป็นเนี่ยหรือว่าผมจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใครอยากอมของหลวงไหม
ความรู้แล้วมันกางไม่ได้ต้องไปลอง นี่ความหวัง ของผมมีแมกกาซีน
เฮ้ยมันผมอยู่โรงเรียนอ่ะผมอยู่โรงเรียนอ่ะครับ
โอ้ยโรงเรียนอ่ะพี่อยู่อยู่ไม่ห่างกันมาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสื่อสารกับวิทยุเรื่อยๆแล้วกัน ฮัลโหลเรียกศูนย์วิทยุผมมาฟาร์มอยู่แถวแถวโรงเรียนนะมีอะไรติดต่อมาทางช่องทางวิทยุนี้ได้เลยครับ
ทราบแล้วเรียน
ครับผม
เออไม่ได้ไม่ได้ มึงจะ เข้ามาในที่ฟาร์มของกูไม่ได้นี่นะอีเปรตมีดทำขนมปังนี่ไงตายยัง มีดทำขนมปัง มีทำขนมปัง ตู้ขนมปังโอ้มีอาหารสดทั้งนั้นเลยครับ
ทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้ยใครอะกดไม้กดอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยกดไม้กดอะไรอะ
แกหูหนวกหรือยังไงวะ
<laughs> กดไว้กดอะไรวะ อ่าเรียกศูนย์ตอนนี้ผมอยู่ในศูนย์อาหารมีใครอยู่ในศูนย์อาหารกับผมบ้างผมได้ยินเสียงใครโวยวายข้างหน้าไม่รู้ ผมว่าคงเป็นไอ้ไก่แหละเพราะว่าผมหูหนวกด้วยแล้วมันพูดไม่รู้เรื่องคนที่พูดไม่รู้เรื่องมันมีคนเดียว มีพวกเราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าแจ้งศูนย์มันลากซอมบี้มาแล้ว
น่าจะมีน่าจะน่าจะเป็นแค่ไก่คนเดียวแหละพี่
โอเคผมรับทราบแล้ว
ตัวอะไรยำอย่างนั้นอะ
ได้ยินเสียงฉันหรือเปล่า มึงอยู่ไหนวะเนี่ย มึงตายไปเลย เสียงช่วยด้วยเต็มไปหมด
ซอมบี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ให้ตายดิ
เอ้ยพวกแกอยู่ไหนกันอ่ะ
ชุดปฐมพยาบาล เฮ้ยต้องรีบออกจากที่นี่ผ้าพันแผล ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นช่วยกันด้วย หาย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ย ใช้แบตเตอรี่อันน้อยนี้ติดต่อมาบอกเลยว่าทุกอย่างมันมืดไปหมดไม่รู้จะไปทางไหนดี ผมต้องทำยังไงซะเราเปลี่ยน
ค่อยๆตะโกนค่อยๆตะโกนอ่าคุณฟุกตะโกนไปเรื่อยๆว่าแบบอยู่นี่เดี๋ยวผมจะพยายามพยายามขับรถตามหา
โอเคแล้วแล้วแล้วคือผมตอนที่ผมตะโกนผมจะรู้ไหมว่าผมเปิดไมค์อยู่ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีปุ่มแสดงถูกต้องไหม
ตัวตัวตัวเรามันจะตัวเรามันจะเหมือนมันเป็นขีดอะ
โอเคโอเค
ว่ามันเป็นรูปลำโพงอะตัวตัวหน้าตัวชื่อเรา
โอเครับทราบ โอ้โห ต้องไวครับต้องไว ตอนนี้ต้องไวเลย อุปกรณ์อะไรก็ได้ยางรถไม่ใช่อันนี้ ประแจ เฮ้ยทำไมเสียงในเกมเราอ๋อผมไม่ปิดเสียงในเกม ว้าว ชิ้นส่วนเบรกอุปกรณ์แต่งรถทั้งนั้นเลย ดินสอ นิตยสารโอเคมีประตูหลังอยู่เราดูทางหนีทีไล่ไปแล้ว กล่องเครื่องมือเครื่องปั๊มลมไฟฉายขนาดใหญ่โอเคน่าจะมีประโยชน์ชิ้นส่วนอะไร ทำงานแข่งกับเวลา ว้าว shit bro ไฟฉายขนาดใหญ่เอาขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกู กู โอเคสถานะปกติ โอเคเราไม่มีแผลอุณหภูมิกำลังดีเช็ดเคเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเค สุขภาพดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว้าวโอ้ย หรือว่ากูเป็นตัวแบกวะโอ้ยหรือว่าผมเป็นตัวแบกวะทุกคน ฮัลโหลแจ้งศูนย์ตอนนี้บ่ายสามโมงตรงผมยังอยู่ที่โรงงานเอ่อพยายามเอาตัวรอดรอศูนย์มารับอยู่ครับ
อยู่ตรงไหนขอรับ
อ๋อผมอยู่ที่อ่าโรงโรงนอนกับโรงงานครับเป็นเหมือน บ้านเอ่อบ้านบ้านคอนเทนเนอร์ขนาดเยอะๆเลยครับผม มาดิ มึงมา ดิมึงมาดิ naklas Slayer เมียกูจะต้องสบาย จำไว้ เรียกศูนย์อาการเป็นยังไงบ้างผมจะไม่ไหวแล้ว
ถอยเราแล้วคุณฟุ๊กคุณฟุ๊ก
โลกมันเลวร้ายเหลือเกินผมพยายามเอาชีวิตรอดทุกวันอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่เดิมคุณฟุ๊กอ่ะกดตัว
ทำอะไรสักอย่างขอย้ำ
เราอยู่กลางเมือง เราอยู่กลางเมือง
เราเพิ่งสู้กันแบบศึกใหญ่นะคุณฟุ๊กมันต้องใช้เวลา
โอ้ โอเคถ้าผม
เกม เกมมันเป็นเกมเอาตัวรอดพี่ฟุกพี่ต้องพี่ต้องสู้
อ่า ถ้าผมถอดชีวิตของผมไปจนถึงเอ่อโรงเรียนจะสามารถเจอกันได้หรือเปล่า
อย่ายอมให้โลกมาทำร้ายพี่ ทำลายโลกไหม
มันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงบ้างแบบรอบๆเขตมันเป็นมีอะไรบ้างมันมีอะไรให้สังเกตบ้าง
มีแค่ตู้นอนอะสิบห้าตู้อะ
ตู้นอน
แล้วก็ซอมบี้ไอ้พวกนี้ผมรู้จักแม่งทุกคนแล้วอะตอนเนี้ย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขับรถวนรอบเมืองแล้วตะโกนตลอดเวลาคุณฟุกรอฟังเสียงไว้ให้ดี
คือรอบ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 ๆพี่มันเป็นเมืองใช่ป่ะแบบอยู่ในอยู่ในเขตเมืองป่ะ
ไม่พี่อยู่โรงงานซ้ายของเมืองซ้ายของเมืองขอย้ำ
ซ้ายของเมืองเป็น
โอ้ย ไอ้ตอนนี้สัญญาณไม่ดีเลยอ่ะ
เข้าใจแล้ว
อ๋ออ๋อไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนกดอ่าไหนกดหมุน
อะไรพี่
scroll เมาส์ออกมาให้สุดเลยแล้วนายจะเห็นว่าโรงเรียนคือจุดเล็กๆตรงนั้นเอาเมาส์ชี้ที่โรงเรียนไว้ก่อนป้าบแล้วเราหมุน scroll เมาส์ให้สุดเลยสุดขอบฟ้าเลย
ครับ เอามาเชื่อมเลยครับพี่ สุดเลยนะพี่สุดขอบฟ้าเลย
อ่ะแล้วมันจะมีช่องขึ้นมาทีนี้เป็นช่องตายตัวแล้วมันจะเป็นสเกลเดียวกันแล้ว
โอเคครับครับ
อ่ะแล้วไนท์อ่ะลากจากจุดโรงเรียนอ่ะมาหาพี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่จุดถึงพี่เลย
โอเคพี่
แล้วก็จะมีโซนโรงงานอยู่ตรงนั้นพี่อยู่สักโรงงานในนั้นแหละ
โอเค
เครื่องดับอ่ะ
ผมรับทราบแล้วพี่รับทราบแล้ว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 โอเค
เออสี่ช่องเท่านั้นพวกเราจะต้องเจอกันได้
พี่พี่ฟังเสียงไว้นะพี่
เจอแล้ว
รับทราบพี่จะ
ฟังเสียงไว้นะ
พี่จะอยู่ใกล้ถนนที่สุด ขอความหวังอยู่ต้อง แต่ตรงเนี้ยมันเป็นรังของผมแหละแต่ว่าผมอาจจะต้องทิ้งรังนี้ไป แต่สุขภาพอะไรของผมไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะตอนเนี้ย อาหารอะไรผมพร้อมมากผมสามารถที่จะอยู่รอเขาได้เป็นเป็นสองวันเลย ผมต้องวิ่งกลับเส้นนั้นแหละ ผมพอจะรู้อยู่ว่าเราเราไปที่โรงเรียนได้ยังไงนะ อย่างน้อยเราก็วิ่งสวนถนนไปเลยเขาจะชนกูหรือเปล่า เขาจะชนกูหรือเปล่า ไม่ใช่กูตายเพราะเขานะ ไม่ใช่กูโดนเหยียบตายนะเว้ยกูซุปเปอร์ฮีโร่นะถ้าเปรียบเทียบผมนี่เหมือนแบบ super soldier แต่ถ้ากูวิ่งกลางถนนนี่เผลอๆกูตายนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไร เฮ้ยผมผม ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่
ครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่าน
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เออขึ้นมากดกด Z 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 เจอกันแล้ว
เออ
กด Z ที่รถกด Z ที่รถ
เชีย เชียชีวิตโคตรดี โอ้จะไม่คิดเลยว่าพวกนายมาช่วยได้จริงๆอะ
เอาไปไปไปตั้งหลักปักฐานที่บาร์ก่อนผมขอไปผมขอไป reset ที่บาร์ก่อน
ไปไป
ใจเย็นใจเย็นเบาๆหน่อย
ไปไปไป
เย็ดเค
reset ที่บาร์ไป reset ที่บาร์
มาเป็นคาราวานเลยว่ะ
ไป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  reset ที่บาร์ไป
เย็ดเคโคตรเท่เฮ้ยเรามีคนเฝ้าเวรไหมคืนนี้พี่จะได้นอนหลับตาปิดหรือเปล่าเนี่ย
reset ที่บาร์ เฮ้ยสบายสบาย
ให้ไอ้หมื่นอะเข้าเวรไอ้ที่ไอ้หมื่นมันหายไปไหนแล้ววะเออมันตายแล้วมันนั่นนี่ว่ะ
ตายไปไหนแล้วไม่รู้พี่เป็นวิญญาณมาได้สัตว์
<laughs> ว้าวโอเคหรือเปล่าครับ
อ้า
เฮ้ย โอเคหรือเปล่า
งานเข้าแล้ว
คุณหันมาในรถเนี่ยผมกำลังมองหน้าคุณอยู่นะ
ไปตอนไปสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย แฟนคลับมันเยอะเหลือเกินนะ
ใจเย็น เขาเขาบอกขอลายเซ็นนะพี่ไม่ยื่นมือไปหน่อยแล้ว
<laughs> มือพี่หักซะแล้วอะตอนเลี้ยวโค้งมาตะกี้
เอ่อคลื่นวิทยุสามเจ็ดสอง
เฮ้ย เฮ้ยแล้วไอ้
<laughs>
สองเจ็ด
ได้ตั้ง
ไอ้มืออยู่ไหนวะรอดชีวิต
ส่งรถเว้ยกูส่งรถเว้ยกูไม่รับ
ผู้รอดชีวิตอยู่ทางขวาผู้รอดชีวิตอยู่ทางขวาย้ำคาราวานทั้งสามถ้าได้ยินเสียงผู้รอดชีวิต
เราอาจจะต้องตรวจมันด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันโดนกัดหรือเปล่ามันมีพิษมีภัยหรือเปล่า
รับทราบรับทราบ
ต้องเคลียร์พื้นที่ปะ
เลี้ยวซ้ายแอร์ผู้รอดชีวิตได้โปรดยืนยันตัวตนผู้รอดชีวิตอยู่ไหนอะ
ผมมีความคิดเห็นว่าต้องถอดเสื้อผ้ามันออกให้หมดครับเราต้องดูว่ามันมีรอยแผลหรือเปล่า
รับทราบรับทราบรับทราบผู้รอดชีวิตส่งเสียงหน่อยผู้รอดชีวิต
เสียงมันเหมือนโจรเลยนะผมว่าไม่ต้องจอดรับมันก็ได้นะครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่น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 ผู้รอดชีวิต
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้รอดชีวิตคุณคุณต้องตรวจก่อนนะคุณอยู่เฉยๆเลย
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
คุณอยู่เฉยๆเลยขอตรวจสุขภาพคุณก่อนเฮ้ย
ใจเย็นก่อนครับเมื่อกี้โดนชนไปครับ
เฮ้ยผมลงยังไงครับเอ่อคุณตากะ
อย่าขยับคุณอย่าขยับผมต้องตรวจสุขภาพคุณก่อน
ผมผมผมเป็นหมอครับท่าน
กด E ครับกดตัว E
ผมเป็นหมอครับ
เฮ้ยผ้าแผลสกปรกคุณไปโดนอะไรมาคุณไปโดนอะไรมาผ้าแผลคุณสกปรกอ่ะ
เป็นหมอ โอ้ อ๋อพอดีว่าเออเดี๋ยวผมจะแกะปากแผลให้ดูเลยครับไม่ใช่รอยกัดแน่นอนครับ
โดนอะไรมา
เอามันเลยไหมครับ
เชื่อ
ไหน
เชื่อใจเอ้ยใจเย็นก่อนครับพวก นี่ครับนี่ครับเป็นเป็นบาดแผลที่แผลถลอกครับไม่มีติดเชื้อแน่นอนครับ
ไหนไหนอ๋อ แผลถลอกเอายังเอายังเอายังไงดีพี่ฟุ๊กเอายังไงแผลถลอกไป
อ่าผมว่าเราต้องเอ่อถ้าผมเนี่ยดูจากการแต่งตัวของผมแล้วเนี่ยการที่เราจะตรวจสุขภาพต้องให้เขาถอดเสื้อผ้าออกมาให้หมดครับ
เอาถ้าอย่างนั้นก็
ครับด้วยความสัตย์จริงครับตรงนี้พื้นที่นี้ไม่เหมาะในการตรวจร่างกายครับท่านอะไรต้องไปหาพื้นที่ปลอดภัยก่อนหรือเปล่าครับ
ก็
เองต้องถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้วถ้าเองกลายร่างมันรถจะทำยังไงอ่ะ
อย่า มันไม่ได้นะมันเป็นมันเป็นกฎหมู่นะพี่ชายพี่ชายคุณต้องถอดเสื้อซะหน่อยนะ ถอดเสื้อสิ
โอ้ท่านครับถ้าเกิดได้ครับได้ครับด้วยความนอบน้อมอย่างที่ถึงที่สุดครับ
เสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อย
นี่ครับท่าน
มาได้เนี่ยมาได้เนี่ยมาได้นี้
หันไปด้านนี้หันไปด้านนี้หันไปข้างล่างหันไปข้างล่าง
แล้วถ้านายโดนกัดที่ขาล่ะ
มีใครว่าครับผม
ฟังฟังภาษารู้เรื่องเปล่า
โว้ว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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อน
เออ
ใจเย็นก่อน
ดู
ผมเป็นหน่วยราบที่หนึ่งกองพันที่สองของหน่วยฉลามขาวครับ
ว่าดู ปกตินะ
รอยสักกลางหลังนั่นคืออะไรเหรอ
ทำอาชีพอะไรมาก่อน
โทษครับ NAKLAS มึงจะตะโกนนำหาอะไรครับ โอ้แตกแล้วครับ
<laughs>
เอาเราเราเราไปที่บาร์ไปที่บาร์ไปที่บาร์
ขอ ขอถามจุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่หน่อยได้ไหมครับ
เอาไปถึงที่ปลอดภัยก่อนครับท่านครับ
โอเครับทราบ
ไปละ
อ่ะลงลงอ่ะลง
โอเค
มาเยอะมาเยอะ
ที่เป๋ง
ต้องออกมาช่วยสู้อ่ะออกมาช่วยสู้
ได้ได้ได้วิ่งมาอยู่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 ระวังโค
NAKLAS GAMER
<laughs> ว่าไงวิหกดำฉันมาจากหน่วยราบที่เจ็ด
ว่าแล้วทำไมเสียงมึงดังขนาดนี้
ทำไมทหารเก่าเยอะกันจังวะตอนนี้
มึงใส่ผ้าปิดปากหรือเปล่า
นี่แหละทหารเอาเรามาก
<laughs> ไม่ใช่ฉันเป็นนักร้องวงพังอ่ะ
น้องฟัง
เสียงดังเป็นบ้าขอแก้ก่อนแล้วกัน
เสียงเหมือนใส่ distortion เปิดในแอมมาแชลเลยอะ
มันก็คันหูดีนะผมชอบ
<laughs>
แม่งแบบว่าระเบิดหูดิ
เออเสียงจะดังเป็นเสียงแล้วมันดังแบบแปลกๆหรือเปล่ามันแตกไหมอ่ะเสียงของทุกคนแตกมาก
เลาะ เสียงมันเสียงมันแตกกันแหละเพราะอย่างนั้นนะมันถึงได้มันมากเลยเพราะว่าฟัง
แค่กันเอง ใครใครกำลังเรียกส่งเสียงดังเนี่ย
เสียงแม่งโคตรจะแสบดากเลยวะ
เรียกบาร์หยุดเรียกบาร์ เข้ามาในบาร์ก่อนเข้ามาในบาร์เลือกที่นั่งของท่านก่อน
คุณ NAKLAS ครับ โว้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 ได้เลยครับได้เลย
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ขออาวุธไปปกปกป้องตัวตัวเองได้หรือเปล่าครับท่านอ่ะ
โอ้โห
ผมขอเนี่ยติดผ้าติดผ้าม่านก่อนนะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลยครับในเมื่อแบบทุกคนแบบเต็มไปด้วยอาวุธอ่ะ
เปิดเปิดเปิดไฟหน่อยใครก็ได้เปิดใครก็ได้เปิดไฟผมที
มีใครไม่ดับเครื่องบ้างครับ
รับทราบครับ
ผมเรื่องไฟ
เฮ้ยมามามือมือฉันไม่เฮ้ยเข้าแล้ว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 ประตูเข้า
มีใครไม่ดับเครื่องบ้างไหนไหนไม่ได้ดับเครื่องไหน
โอเค
ไหนไม่ได้ดับเครื่อง
หายแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งออกไปดับเครื่องให้ทางนั้น
ดับแล้วดับแล้ว ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค
NAKLAS GAMER ครับเอาน้ำผลไม้หรือเปล่า
<laughs> แกจะมาตีสนิทฉันโดยการให้น้ำกากๆเนี่ยนะ
มือมือเอามีดไปมือเอามีดไปไอ้มือเอามีดสับเนื้อไป
เชิญเลยเชิญเลยเหล้าเบียร์เพียบเชิญก่อน
ผมสับมีดสับเนื้อให้นายแล้ว
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน